โอ้ my god คืนแดงงั้นเหรอ
ครับเซิร์ฟมันหนุ่มตัวมัน
ผิวปาก ผิวปาก
อ่าใช่ คันนี้เพื่อนผมมันเล่นแมป
เอ่อ เอส ซี พี เซิร์ฟเอ้ยคนไทยด้วย
โคโฮซัตคนไทย ตอนนี้ผมก็เอออยู่ที่ปลอดภัยมาก
ผิวปากอีก
ยันฟูฟุตไม่ได้
เมื่อก่อนอ่ะอ่ะเนี่ย
หมายถึงว่าไง
โอ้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 
อันนี้เข้ามาได้แล้ว
ฉันไม่ไปนะเพราะฉันได้ยิน IKEA อยู่แถวนาย เออเออมี
ฉันอยู่จุดที่ปลอดภัยมาก
เอ้ยมันมีบันไดขึ้นเหรอเพิ่งเห็น โอ้โอ้ ฉันเจอนายแล้วไม่ต้องผิวปากแล้วเอ้ยขึ้นไปชั้นนี้ดีกว่า ปลอดภัยโอ้ยกันเอ้ยข้างบนมีอาหารไหม ไม่มีเลยนะ โอ้แบบนี้ เราจะสร้างบ้านบนนี้อ่ะ ตรงนี้เลยสร้างบ้าน เพราะน่าจะเป็นไอเดียที่ดีเนาะ โอ้ โอ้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 อะไรอะไรเมื่อกี้ว้าว ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นมาไม่ได้ ทำได้ โอ้ยอย่าเหยียบหัว โอ้ยก้อนไม่ก้อนไม่ก้อน
อ่ะน้ำแมวอยู่ไหนโอ้ ตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยเลยสักนิด
เอ้ยฉันดูจากฉลาม สันติด
ตุ๊กตาฉลามใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอยู่ในอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่ไม่ได้อยู่ขั้นบนสุดอยู่ชั้นสอง
อ๋อชั้นอืม เราจะสร้างบ้านโอเค
ต้นบ้าน
บนตรงนี้แหละมันน่าจะปลอดภัยที่สุด
นี่ไปดูไปดูมีไอตัวอะไรมาหาเจ้า คันนี้
เป็นตุ๊กตาฉลามนะฉันชอบฉลาม
เอาเพราะเลยเจ้าไม่เล่นแมปชาร์จไบให้คุณผู้ชมดูอ่ะ
ไม่อะมันไม่มีอะไรอัปเดตเลยสักนิด
อ๋อทัดโหฉลาม ฉลามคันนี้เราโอ้ยมันผัดตู มันผัดตูแต่
เลือดอะ
เอ้ยในฉลามนั่นมันผัดตูแต่เด่นเลย
โอเคฉันเกลียดตุ๊กตาฉลาม โอ้โอ้ขึ้นบันได มันตามล่านายได้ปะเฮ้ยนายใกล้เลือดหมดแล้วนี่ เออฉันหาอาหารให้
ตายเพราะฉลามคนเดียว
เอาเอาฉลามเฟี้ยงทิ้งไป
ไม่พูดเล่นมันไม่ทำร้ายหรอกแต่ดูเผลอเผลอเดินไอ้นาโนมัติ อันนี้เลือดของฉันจะหมดแล้ว
เลือดฉัน
โอ้ยเพื่อนช่วยไปหาอาหารให้ฉันหน่อย
บนนี้น่าจะไม่มี เพราะมันจะไม่ฟื้นขึ้นมาเองเลยเนาะ เราจะสร้างบนนี้กันแต่เราจะไม่สร้างบ้านแบบสวยอะไรมากเพราะไงออกจากแมปมันก็ ไม่เซฟให้เรา
อืม
หรือไม่ได้เล่นเซิร์ฟเดิมอะ
โอ้ครั้งแรกเนี่ยที่เจอตุ๊กตาฉลาม
โอ้ได้
เมื่อตอนผมเคยเล่นแมปนี้ได้เจอตุ๊กตาเพนกวินบ่อยมาก
ฉันเกลียดเพนกวิน
แต่มาเจอตุ๊กตาฉลามแทน
แต่แต่ฉันชอบฉลาม
เฮ้ยฉันเจอ IKEA ขึ้นตัว
มันมีตุ๊กตา IKEA แบบตัวดำด้วยนะอยากได้อะ เอาแบบปกติก็ได้นะแบบไม่ตัวดำอ่ะ
แล้วฉัน
ฉันว่าตัวไม่ดำมันจะไม่ค่อยอุบาท
แล้วฉันเห็น IKEA ขึ้นตัว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเจอคนน้ำเจออันนี้ในอยู่ชั้นนี้เหรอ
เออฉันต้องขับได้อยู่ประมาณ ชั้นสองอ่ะ
เออเอองั้นฉันเก็บเอง นี่นะ
เอามาให้ฉันฉันจะตายแล้ว
เอานี่ออกไปออกออกโอเค
โอ้แม่IKEA มันโผล่มาเยอะเกิน ได้ได้นู้นนี่
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย คืนแดงเลยนะ
อ่ะฮะ
จำได้ว่าคืนแดงจะมีตัวที่มันเหมือนคนอะของ IKEA ใช่ปะ
แต่มันนั่นคืนเดี๋ยวฝันจะเจอ
เอออะไรอะ
มัน มันคือ
ไม่ขับเรือเหรองั้นขอขับเรือ เป็นอะไรเนี่ย
อื
ให้อาหารเกมมิ่ง
ม
เออเมื่อไหร่จะเช้าเออมันดูเวลาไม่ได้ต้องซื้อ game pass
เดี๋ยวเราก็จะทำอะไรต่อ เดี๋ยวมาใกล้ๆฉันหน่อย ตอนนี้IKEA มันมันอยู่ไหนมาหาฉันอาหารรออาหารฉันจะหมดแล้วจะตายแล้ว
เออฉันไปหานายไม่ได้เอาฉันมันอยู่ชั้นเดียวกับนาย
เรามาเน่นแน่โยนอาหารมาให้ฉันฉัน จะต้องการแค่อาหาร ไม่ต้องมาช่วยฉัน ก็แค่ต้องการอาหารฉันเฉย
เดี๋ยวฉันไปหา
IKEA มันหายไปแล้วนั่น
เอิม ต้องใช้ความฉลาด สามพัน ไอ คิว
น่าจะหายนะ
แน่ใจหรือไม่ยอมมันจะยั่วมันไม่หายง่ายๆหรอก โอเค ต่อไป
ฉลามจะมีประโยชน์หรอ เฮ้ยเจอ IKEA ขึ้นตัว
ตัว โอ้เจอหลายรอบมากเลยเนี่ย เออฉันเจอนายเรียบร้อย no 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 oh no oh no no
มันพูดได้ไงวะมันมีแค่เท้า
คนจริงๆ
เออ
ฉันไม่เห็นหรอก
อาหารอาหารนะหิว
ฉันเอาอาหารไม่ได้ฉันต้องเอาไปกินเองแล้วล่ะ
มานะเจ้าจะทิ้งฉันจะ
อะไรอ่ะฉันมาฉันก็หิว
โอ้จะทิ้งฉันไว้
หิวหิวหาอาหารแถวนี้แล้วกันตอนกลางคืนเมื่อจะเช้า น่าน่าเสียดายที่ไม่ต้องซื้อ game pass เอาแบบนี้ก็ได้นะแบบเราต้องหาในนาฬิกาในเกมอ่ะแล้วแล้วเราสามารถดูเวลาได้อ่ะน่าจะดีนะ
เฮ้ยฉันเจออะไรเนี่ยอืม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ดูฟันเลย เดี๋ยวเราติดบั๊ก
ฉันเจอนายเกมมิ่งแล้ว
ฉันติดบั๊กไม่เจอ
ติดบั๊กนั่นเลยเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่นายติดบั๊ก
ตอนนี้ฉันหิวส่งอาหารมาเลย
บริษัทคนไทย เฮ้ยฉลาม นะอ่า โอเคเอาไปอ่ะ โอเคโอเคไม่เงยเสียง อืม
โอ้โห
โอ้ no no เจ้าเดี๋ยวไอ้เบี้ย
มันเหลือแต่เท้า มันมีแต่เท้าณตอนนี้มันทำอะไรจะมาฆ่าฉันแล้ว
แล้วนายคงต้องผิวปากให้กับฉันอีกแล้ว
ฉันไม่มีหรอก ฉันโกรธไม่
นายก็รีเซ็ตตัวละครไหมล่ะ จะได้ไปเกิดที่อื่น
ไม่ ฉันจะอยู่กับฉลาม
ฉลาม หาอาหารแถวนี้ไปด้วยแล้วกัน ระหว่างไป ระหว่างที่นายรอฉันในโลกหลังความตาย เฮ้ย เออเออมีเฮ้ยมีบ้านอยู่แต่ว่าต้องมีอาหาร ไม่มีเลย
เยอะนะ
ไม่มีเลย
โอ้
งั้นนายก็จะกลายเป็นคนตายเกมมิ่งเออเออ เออเกิดมีเสียงแปลกๆต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคเหมือนฉันจะมาถึงแล้วนะผิวปากอีกทีสิ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่าเอ้ยเสาเดียวกันวะ ถ้าเกิดเสาเดียวกันแม่งจะแปลกๆมาก ใช่ไหม โอ้ no อยู่ที่เดียวกันจริงๆด้วย อ๋อไอตัวแม่งครึ่งตัวแม่งมาเรียบร้อยครับเออแล้วฉัน
และฉันเห็นตัวที่คล้ายๆคนด้วย
แล้วตัวแล้วตัวไหนวะแล้วที่ไหนมีบันได
และฉันเห็นตัวที่คล้ายๆคนด้วย
ไหนเฮ้ยฉันฉันยังไม่อยากดูตอนนี้รอให้ฉันรอไปให้ได้ก่อน ไหนบันไดอะใครเอาออก เอาออกปะเนี่ยอ๋อเจอแล้ว เออIKEA หน้าโง่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เออ อะไร อะไรนะ
สต็อปก่อน เปิดต่อ
เมื่อกี้ไปอันนี้อยู่เปิดประตู
แม่เปิดประตูให้แมวออกแต่มันไม่ออก
โอ้ยเช้าเช้าแล้ว
แม่มันเป็นหมอก โอ้ไม่ใช่หมอก
ไม่ใช่หมอกเพื่อนคนละหมอก
โอ้
เพลงหมอกเหรอ
รอดละ รอดละโอ้ยรอดนะตู อืมเก็บอาหาร
ใช่อาหารเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องกินถ้าเกิดไม่กินก็จะตาย เออแล้วใครจะเป็นคนหาอาหาร
เจ้าและฉันก็จะไปหาที่บ้านใหม่
เฮ้ยเจอบ้านแล้วบ้านบ้าน
ช่วยฟูฟุตด้วยอ่าไม่ต้องไม่ต้องพออยู่แต่
แต่มันเป็นบ้านแบบนี้มันพออยู่ได้ปะนายคิดว่าพออยู่ได้ปะ
ตัวเลย
มันมีฉันเพิ่งรู้มันมีบ่อยนะIKEA ครึ่งตัว
มันมีบ่อยตรงหนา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 ฟูฟุต ไม่ได้อยู่ไกลเลย
เออแล้วบ้านหลังนี้นายคิดว่าอยู่ได้ปะ คิดว่าอยู่
ไม่ได้อย่างยิ่ง
เออจริงไปที่อื่นดีกว่าเนาะ แต่ฉันฉันเหมือนจำได้ว่าตอนตรงนี้ฉันผ่านมันมีบ้านอยู่
ว่าติดบัตรติดบัตร
ติดบั๊กหน่อยไปช่วยเอง
เจ้าช่วยเอาอันนี้ออกหน่อย เอาอันออก ฉันเจ้าบอกว่าความรักฉันก็จะอุ้มมาให้
โอเคห้ามห้ามทำมันหายเด็ดขาดแต่เป็นพี่ฉันจะทำฉันจะทำมันหายเฮ้ยเจอกล่องไฟฟ้า แล้วมือกล้องฉันก็บั๊กอีกแล้ว ฉันขอเก็บไปนะ กินไปก่อน เออ กินก่อน ทำไมมันเพิ่มน้อยจัง ได้อยากกินปะ
อืม
งั้นฉันกินหมดเลย เพราะไม่งเลือดไม่เหลือน้อย จริงๆก็ใช้กล่องฮิวก็ได้นะแต่มุมกล้องฉันบั๊ก เพื่อนมุมกล้องฉันบั๊ก ไม่เข้าใจเลยทำไม Roblox ชอบมีมุมกล้องแบบบั๊กๆแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินตรงก็จะหงายแบบเนี้ย ตัวเดินหลังก็จะก้มแบบเนี้ยส่วนเดินขวาก็จะเป็นแบบเนี้ย ไม่เข้าใจเลย
หันมา
หันก็
หันนี่
หันมันแปลกๆมากอะ่ะ มันเป็นเพราะอะไรท่านต้องโชว์เป็นเพราะ Roblox หรือเป็นเพราะโทรศัพท์ของตัวเอง นะนะแต่
เอ้ยฉันเจอโซนอาหาร
เฮ้ยเฮ้ยตั้งบ้านอยู่ตรงนี้แม่งเลย
ฉันอยู่ใต้ใต้โซนอาหารพอดี
เออฉันก็มาถึงข้างหลังเฮ้ยสร้างใกล้ๆอยู่โซนอาหารแม่งเลยไหมแต่ฉันสร้างไม่ได้เพื่อน
แต่ไปดูบ้านอื่น
แต่ฉัน
เออด้วยอุ้มเออทำช่วยด้วยช่วยอุ้มฉลามหน่อย
เออฉันต้องออกแบบฉันออกจากเกมแล้วเข้าใหม่
อุณหภูมิลบวะเพราะฉันเจอแล้ว
ผิวปากผิวปากเพื่อนอ๋อเจอแล้ว แต่ไม่ได้อยู่ใกล้แล้วมั้ง อืมทำไมไม่รู้
ฉันมีไอติมเพียบเลย
แบบนี้เขาสร้างมันใหญ่มาก
เออเออชิปหายเนี่ยอยู่ใกล้ๆ IKEA พอดี
แล้วแล้วก็ผลัก IKEA ดิไม่รู้ว่าผลักยังไงนะ
แต่ตอนนี้รออาหารฉันจะหมดแล้วดูก่อนว่าอุณหภูมิลบมันนี้เข้าไปแน่ เข้าไปได้หรือไม่ได้ ไม่ได้โอ้ ไม่มีที่ให้หลบเลย
เอ๊ะอ๋อจำตรงนี้ได้จำได้จำได้สงสัยน่าจะอยู่ใกล้แหละใช่ไหม อืมฉันหวังว่าจะอยู่ใกล้นะ โดดปลากัวเกมมิ่ง ผมเก่งเลยไปกูอย่างมิ่ง ดูเว้นตะเคเพื่อนผมมานะเพื่อนผมมันมักจะมีบั๊กบั๊กบั๊ก แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำไมลุงบอกมีบั๊กมุมมุมกล้องด้วย ซึ่งมันยากมากที่จะทำให้มันหาย
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนผิวปาก
ชื่อเจ้า
โอ้เห็นเจ้าเหมือนกัน โอเคเจ้าไม่ต้องผิวปากแล้ว
นี้
นายนายเจ้า กินอาหารเลยกินอาหาร
ฉันจะช่วยอุ้มฉลาม
ใช่เอ้ยเจอน้ำเก็บนี่ก่อน
อืมฉันกินไอติมก่อนโอ้โหมีเสบียงเยอะมาก ฉันอุ้มฉลามไป
ขโมย ใช่โอ
เดี๋ยวฉันก็ก็ตามฉันมา
อุ้ย IKEA ไม่
ไม่มี IKEA อยู่รอบ
เออเหมือนจะรอดักพวกเราอะ รอดักพวกเราแน่เลย ใช่ไหม คลิปนี้ก็น่าจะ เอ้ยเก็บอยู่
เร็วเร็ว
โอเคฉันเอาปลาฉลามเจ้าต้องเป็นเพื่อนกับเรา โอเคเจ้าอยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน
รู้แล้ว
อ๋อเห็นเจ้าแล้ว แต่ทำไมมือ IKEA อยู่รอบๆทุกทีเลยเนี่ย ทำไมเจ้าฉลามเจ้าฉลามจัดการแม่ง
มันก็แค่ตุ๊กตามูมู
อืมหาบ้านแถวนี้ไม่ค่อยเจอเลยฮะเอ้ยอย่าวิ่งเลยกว่าเดี๋ยวมันเสียพลังงานเลยเดี๋ยว
อ่ะเอาไว้จอหมี
เฮ้ยเจอบ้านแล้ว
ไปฉันเจอสุรปรุงรส
เจ้ามานี่มานี่ตามฉันมา มานี่ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของเราเลยเพราะไม่มีเจ้าของอีกตลอดไป อ่า
อันนี้อันนี้ของอันนี้ของใครให้เดาอันนี้
ไม่รู้เฮ้ยมันใช้ได้จริงปะเฮ้ยใช้ได้จริงด้วย เฮ้ยลองเข้าไปดิ โอ้โอเค อย่าเข้าบ้านหลังนี้มี IKEA แล้วเงิน IKEA อยากใช้ของตบมันได้จัง เฮ้ยฉันคิดว่าฉันจะสร้าง โอเค โอเค ปลาฉลามรออยู่ตรงนี้เออโอเคไปเอาไปสร้างบ้านที่อื่นดีกว่าไม่ IKEA เพียบ ฉันตรงเนี้ยนายก็ไม่ตามมาเลยนะ นี่ นี่เพื่อนเอ้าเจ้าจะเอาอันนี้ไปทำไมอะ เป็นโล่เหรอ
ไอ้ยาเหมือนพี่จิตน่ะพี่จิตกีฬา เขาชอบอยู่ในสุรปรุงรส
เจ้าฉลามน้อย เออไม่เจอคุณอ่ะ
ก็แค่ไม่มีสนามไม่หนีจะวิ่ง
ฉันอุ้มแล้ว โอเคแม่งมืดชิบหาย เบิดแสงพอยังเออหาสร้างบ้านตอนนี้เลยดีไหมเนี่ย เออเออเออ โอเคฉันจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ
ฉันก็จะไปหาที่อยู่
โอเค
มีได้เราอยู่ใกล้ๆกับจุดที่มีเฟอร์นิเจอร์เยอะพอดี
ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย รู้แล้วคุณคิด
อะไร
เราไม่อยู่เออเน่เน่เน่ แล้วก็มอง
ระหว่างนายที่กำลังแอบอยู่ดีนะฉันจะสร้างบ้าน ระหว่างที่นายแอบนะ อย่าให้มีคนมาสร้างบ้านให้เองเลย โอเคโอเคไม่เสียง โอเคพักนั่งไม่ วิ่งก่อน นายไม่วิ่งอ่ะ IKEA วิ่งสิ วิ่งวิ่งเอาตัวรอด วิ่งวิ่งวิ่งเอาตัวรอดวิ่งเอาตัวรอด
ทุกคนเราได้
ฉันโดนเต็มเต็มอ่ะฉันโดนเต็มเต็ม รู้สึกว่าโล่ฉันเอามาปกป้องตัวเองมันใช้ไม่ได้เลย ตาย ชอบเป็นแบบนี้ทุกปี ไม่เข้าใจเลย
ฉันรอด
รอด
เนี่ยอยู่ในสรุกูลบเนี่ย อยู่ในสรุกูลบ ฉันอยู่ในสรุ
ฉันต้องเจ้าแสดงว่าฉันต้องหาเจ้าใช่ไหม
เลย
เอาติดบั๊กเหรอ
มาฉันอึดอัดเดินอึดอัดเดินไม่ไหว
ดังนั้นฉันใช้อันนี้เลยเพนกวิน เพนกวินเจอเพนกวินละ ไล่เจอ
ก็เอามันเอาไปให้ฉลามกินดิ
เอิมฉันถือถือถืออันนี้อยู่
เออเอามาจะได้เอามาเถอะ แค่เอามันเอ้ยเจออาหาร เอาเพนกวินมาด้วย นั่นคืออะไรนะพี่จ๊ะ
ถือโคมไฟให้สว่างให้ทางสว่างขึ้น
แม่เดี๋ยวฉันถือมาให้
เออ
โอ้อุ้มเพนกวินมาจะได้ไหม
ฉันเกลียดเพนกวิน
ไม่ก็แค่เอามันไปเป็นอาหารให้ตัวฉลามไหมมันหิว
เอ่อ พอดีฉันมิ่งกำลังถือเหรอ
แม่มึงอย่ามาเลยไม่ดีเกียอยู่ใกล้ๆ
โอเคไปทางอื่นนะครับไปทางอื่น เอ้ยเจออันนี้พอดีเลยทำไมทางที่ฉันเจอมันมีของดี แต่ต้องตายแน่นอน โอเค เก็บอันนี้เก็บเรียบร้อยแล้วไปต่อ
แต่ที่ฉันอยู่เนี่ยปลอดภัยมาก
แล้วในตอนแรกนายบอกว่ามี IKEA
ถูกไหม
เอ้าฉันปิดตรงไหนนายบอกว่าตอนแรกไม่มี IKEA แต่นายบอกกลับบอกว่าปลอดภัย
อ้าวอยู่ในโซลภูมิรบแล้วปลอดภัยมาก ไม่มีใครมาเลย
ใครเขาจะจะมาล่ะ
แม่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวฉันเรียนมาให้อีกจะมาหาแล้ว
เอิ่ม
ดีนะฉันมีเสบียงเพียบ
ว่าฉันจำได้ว่าแต่
จะไม่มาหาฉันจะจะจะหิว
กัน
หิวจนถึงวันตายแน่นอน
ฉันมีอาหารติดตัวฉันก็ลองไปหานายด้วย แล้วแม่งแถวนี้ไม่มีใครสร้างบ้านเลยเหรอ
แถวนี้ใครจะมาในตู้โต้เจอ IKEA อยู่ใกล้ๆพอดีมึงอย่ามาเลย นั่นมันก็มีน้ำเพียบเลยแต่มันตัวเอาไปมันตัวไปไม่ได้
โอ้ ตรงนี้ไม่คงไฟพอดี แต่แล้วก็จะไปอยู่ดี ไม่ถึงไม่ได้ไปหานายนะ ไปไปหา อาหาร
อืม
เฮ้ย อะไรอะ The Rock เหรอ ไม่ใช่อะ นึกว่าจะเป็น The Rock เพราะเขาเขาอัปเดตตัว The Rock ไปด้วย The Rock Gaming เอ่อ
อืม
รู้สึกว่าจะไม่เจอสักเนี้ย เรารู้สึกว่าจะเกิดรู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีใครสร้างบ้านเลยสักคน หรือเขาอาจจะสร้างบ้านไว้แล้วแต่เขาจะมี
ผมฉันเริ่มเริ่มไม่แออัดแล้วตัวนี้
เหรอฉัน
เริ่มหายแออัดแล้ว
ฉันขอเก็บกล่องยามาก่อน เดี๋ยวหรือกล่องยา เอ๊ะอะไรอะเจอซี่สร้างบ้านเรียบร้อย ฮะ
ฉันฝึกฟุตให้โจตามมาอยู่นะที่ของฉันปลอดภัยมาก
ขอขอกินนักเก็ตอันสุดท้าย
ปลอดภัยนิด
รู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีIKEAใช่ไหม
มี ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
นี่นะ
เนี่ยฉันจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ
แม่ เจ้าโจ้จะผูกฟุตเนี่ยมา
ก่อนกินนักเก็ตแบบอย่างเมามัน แล้วตอนนี้เราให้กินนักเก็ตเสร็จก่อนแล้วค่อยทำบ้าน โอเค ทำบ้าน
นี่นายอุ้มฉลามได้แล้ว ฉลามน้อย ปลาฉลามน้อยอยู่กับฉันไว้
โชคดีจะไม่ได้ไปหานายอ่ะ งั้นเสร็จไปละ โอ้ เมื่อจะ
อุ้ยอีเกียตัวเตี้ย
เรื่อยเมื่อไหร่มันจะช้าสักทีเนี่ย
อีเกียลาตอนฉลาม ลาตอนฉลาม เออ
ตายพร้อมกัน
จบคลิป